อน
เราจะไม่ขยับจนกว่าคนจะเข้ามา
จริงถ้าไม่เข้ามาถึงสักสองคนอ่ะไม่พูด เกินสองคนยัง
เกินแล้วเกินแล้วตอนนี้
พูดเลย
ใกล้สองคนแล้วเพื่อนหนึ่งอยู่ตอนนี้
หนึ่งจุดห้ายัง
อ่ะโอเคครับทุกคน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองสาม
สวัสดีครั
สวัสดีคร บทุกัคนครับ
บ โคตรรายการเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอเค ตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่ Beluca สี่สิบวัน Concert นะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศข้างหน้างานว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เป็นไงบ้างตอนนี้เราก็คืออยู่ตรงแบบว่าใจกลางงาน
ใช่ ใจกลางงานนะ
ใช่ อันนี้คือ backdrop ของเราด้านหลังนี้นะ อันนี้คือด้านหลังนะด้านหน้าสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ
ด้านล่างแล้วก็มีด้านหน้า ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบูธต่างๆ ว่าแต่ละคนเนี่ยศิลปินแต่ละคนมีบูธอะไรบ้าง
ใช่ครับว่า
แล้วอย่างตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับ สามารถมาปูเสื่อทำกิจกรรมปิกนิกอะไรกันได้ก่อนที่จะ
ใช่ ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพรมที่เราทอใหม่ทั้งหมด
ใช่
ที่เราจะได้
มาจากมาจากแบบอลาดินเลย
จะได้เดินเหยียบกันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปที่บูธนิว
อ่ะ
ไอเบียร์
ก่อน
อ่านี่คือบูธนิววี
นิวเวฟนะครับ
นิวเวฟ
นิวเวฟ
เวฟใหม่ๆ
ไหนนิวเวฟมีอะไรมาขายบ้าง
นี่เสื้อครับ
ขายเก้าอี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ขายเก้าอี้ครับขายเสื้อครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเสื้อของ
สีดำหมดเลยเหรอ
New Wave
สีเขียวกับสีกรมครับ
ซึ่งคนที่จะมาประจำตำแหน่งตรงนี้ก็คือพี่พี่ถาสถาพรนั่นเองจะมานั่งขายอยู่ณจุดนี้
แกะไม่ออกกับเพื่อนเดี๋ยวช่วยช่วยเดี๋ยว
ก็แวะเวียนมาสวัสดี
ใช้พิถาได้เลยเหรอ
ช่วย
บูธเราก็ไม่มีคนนะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของนิวมาโชว์สักหนึ่งตัวดีกว่า ไหนแล้ว เนี่ยทางบ้านเขารออยู่เพื่อน
แกะไม่ทันแล้วเพื่อน
อ้าว
งั้นเราไปที่บูธนี่กันเลยครับสวัสดี
ไปที่บูธอื่นก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามาขายบัตรรอดีกว่าไลฟ์บัตร
โอเค
live streaming ของเรา
อ่ะมามา
นี่ทุกคนทุกคนที่มีบัตรแล้วนะครับ เป็นบัตรแข็งๆเนี่ยก็สามารถมาเจอกันได้พรุ่งนี้นะครับ
อืม
ที่ในงานเลย
ใช่ที่พารากอนฮอลล์นะ
แต่ใครที่มันแบบเฮ้ยมันมาไม่ได้มันอยู่ทางไกลจริงๆเรามีบัตรแบบ
อืม
live streaming ขายด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ไม่เป็นไรอ่ะดูในเน็ตเอาแล้วกัน
ผม ไม่
ซึ่งความพิเศษของบัตร live streaming คืออะไรคือคนที่ซื้อบัตร
อือฮึ
live streaming เนี่ยจะได้มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้วิดีโอคอลพวกเราทั้งหมดสามสิบคนใช่
สามสิบคนกับพวกเราทั้งสี่คนเลยนะ
ใช่ คนละหนึ่งนาที
เออ
โอ้โหแก
หวานเจี๊ยบ
ก็คือกันว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อ live streaming สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มาดูที่ที่จริง เพราะว่าอยากจะบอกว่าเออโชว์แต่ละโชว์อะที่เราทำออกมามันแบบว่าพิเศษมากๆมันไม่เหมือน
ครับ
จริง
คอนเสิร์ตอื่นๆที่แบบว่าทุกคนจะได้เห็นมันแบบหลากหลายมากจริงๆ
ใช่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  ใช่
ใครพลาดก็คือกันว่าน่าจะเสียใจอยู่
คือตอนเราซ้อมอ่ะเราแบบพอโชว์เสร็จเราต้องเดินลงจากเวทีมาเอาปากของทีมงานฮุบลงไปเพราะเขาอ้าปากค้าง
ๆเสียใจ ใช่ ถูกต้องมันสนุกมากไม่ก็แบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีอยู่สองอย่างมีอยู่สองอย่าง
ใช่
แต่ว่าทุกคนสามารถซื้อบัตรได้เลยนะครับผมแล้วพรุ่งนี้มาดูพร้อมกันตอนสี่โมงเย็น
อ่ะ ครับและตอนนี้นะครับเสื้อที่คุณนิวทิติภูมิจะโชว์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
นี่อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
มาดูนี่เลย
เอมิลี่ครับ
เอมิลี่
เอมิลี่แปลว่าอะไร
แล้วก็มิมี่ครับมิมี่เป็นแมวผมครับ
อ๋อมีแม่คุณเหรอ
อ๋อ
แมวผมครับ แต่ว่านี่เป็นชื่อเอมิลี่ครับ
เดี๋ยวนะเอมิลี่แปลว่ามีมี่คืออะไรเอมิลี่ก็คือแมวอีกตัวหนึ่ง
เออมันเชื่อมต่อกันนะมึงมิมี่มีเอมิลี่อ่ะ
อ่าโอเค
อ่า
อ๋อโอเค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 เขาไม่ถามเป็นความรู้อ๋อเอมิลี่
เข้าใจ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  เอมิลี่คือชื่อจริง
ซึ่งซึ่งเหมือนทำให้มันทำให้ระลึกถึงแมวที่ชื่อเอมิ
อ่า
Remind me ใช่
ลี่
Remind me
อ่า
เออแมวนี่แล้วที่ชื่อมิมี่
อ่า
โอเค อันนี้ก็คือแบรนด์ของ New Wave นะครับ
อ่า
ตัวนึงเป็นอาร์เธอร์นะ
อ่ะ เป็นอาร์เธอร์อาอาร์เธอร์อาร์เธอร์อยู่ไหน
อ่ะไหนอาเธอร์อาเธอร์มายังไง ให้ฉีกให้ไหมจะฉีกไหม
อ่าฉี่
อาร์เธอร์อยู่ไหนอันนี้เหรอ
ฉี่เลยฉี่เลย
อันนี้เหรอ
อ่ะอันนี้อาร์เธอร์นี่ไงหมีอาร์เธอร์นี่ไง
อันไหน
ฉีกไหม
อ๋อหมีอาร์เธอร์
ฉีกได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
อ่า
โอเค
โอเค
อาเธอร์เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้อุบไว้ก่อนขออุบไว้เท่านี้ก่อน
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ทุกคนมาดู ใช่
ครับ
งั้นเราตามดูตรงนี้กันเลยครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกตรงนี้ให้ดูอีกทีเป็นพื้นที่บริเวณลานที่สามารถมา
อ่า สามารถจับจองที่นั่งกัน
จับจอง
ใช่
ได้
พรุ่งนี้คิวของเราคงแบบทะลุออกไปด้านนอกนะฮะ
ใช่ ใช่ลานดนตรีด้านนอกนะครับ
ใช่อ่ะอ่ะโลกัสไทย
No glass high นี่
โลกัสไทยก็จะเป็นขายแอลกอฮอล์นะฮะ
ไอ้
อ๋อ ไม่ใช่ขาย
นี่เขามีเสื้อนี่เห็นไหม
ไหนไหน
นี่ เป็น feel แขนยาวสีออกแบบไม่ฉูดฉาดแต่ว่ามันน่ารักมากอ่า
น่ารักมากด้วย
ใช่นี่ น่ารักไหม
น่ารัก น่ารักมาก
มีทั้งหมดสี่สี
สีสี
สีสีอ่ะ
นี่เป็นลายแขนยาวหมดเลยเหรอ
ใช่แขนเสื้อแขนยาว
มีไซส์อะไรบ้างหรือมีเป็น free size ครับ
อ่ามีหลายไซส์เลยนี่ไง
โอเค
ไซส์ F free size
อ่าฮะ
เออ free size เป็น free size
โอเคเป็น free size เองนะ
นี่แล้วทุกคนเนี่ยพอคือสมมติอยากถ่ายรูปลง Instagram เนี่ยก็สามารถมายืนที่ backdrop ตรงนี้สี
อ่
อ่ะฮะ
สวยๆเอ่อใครมีงานลง
า
แล้ววัน
Instagram ที่ที่หาพื้นขาวพื้นหลังที่มันเรียบไม่ได้มาลอง
แล้วพรุ่งนี้ใครจะ
อ่าฮะ
ดูตรงนี้
พรุ่งนี้ใครจะเป็นคนขาย
อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ใครจะใครจะเป็นคนขาย
ก็กำลังติดต่ออยู่นะครับอาจจะเป็นคุณ เหน่งสรัน
ไม่ก็เป็นคุณหมูนะครับผม
ครับ
หมูนี่แม่ปะ
อะไรนะคุณหมูเข้าไปดู
อ๋อ คุณหมูเข้าไปดูข้างใน ขอโทษครับทุกคน
อ่ะ
อ่ะ โอเค
อ่า
ไปที่บูธต่อไป
เสร็จจาก No Glass Side เรามาดูกันที่นี่ดีกว่า
นี่กัญชาย
ของเราของเราจะมีทั้งกันชายแล้วก็เจนเต้อยู่ด้วยกันใน
อ่าฮะ
หนูจะออกเหรอหนูจะ
นี้
อันนี้อย่าเพิ่งเปิด
ออกเหรอ
อย่าเพิ่งบอกไป
เป็นความลับ
เป็นความลับ
ดูไป
เป็น
ใช่
ดูพรุ่งนี้นะครับ
ความลับของวันพรุ่งนี้
อันนี้คือความพิเศษของการใช้ X เจน มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเสื้อทั้งแบบแขนสั้นตัวเล็กแล้วก็แขนยาว
อ่า
ตัวเล็กนี่
แล้วก็
ฮะ
เล็กประมาณไหนครับ
อุ้ย
ดังป๊อกเลยอ่ะ
อันเนี้ยอาจจะมีตัวอย่างในในโชว์
ดังป๊อกเลยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นตัวอย่างในโชว์เล็กๆน้อยๆ
แกดังป๊อกเลยอ่ะ
น้องเป็นลมเลย
แกน้องเขาป๊อกแล้วด้วยอ่ะ
และนี่คือตัวอย่างของการที่เราสามารถมานอนเล่นบริเวณลานกิจกรรมตรงนี้
แก แกเขาป๊อกไปแล้วอ่ะ
เราก็จะมีเสื้อนะครับของโอ๊ยเก้ยแล้ว
ไปหมดเลยกูไม่กล้าอยู่ใกล้
ทำพังไปหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเคก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกัญชาย
กันชายด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก
จากเจนเต้ด้วย
ไม่กล้าอยู่ใกล้เลย
โอเค
อยู่ในนี้นะครับสามารถมาจับจองกันได้
แล้วแยก
นะ
อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิว
เอาออกไปเลยนะ
มีปัญหาเรื่องผิวมาดูนี่ใครยังไม่มีเสื้อใส่มาดูนี่อ่ะแล้วมาที่บูธ
เอ้ย อ่ามาต่อที่บูนี่ครับผม
อันนี้คือบูธอะไรมา
โอ้ย
อันนี้เป็น Land of Something X กับ Midnight Sun แล้วก็เป็นอ่า Collection Daily อ่านว่าอะไร
Daily Grocery อ่าซึ่ง
อ่า โอเค
Midnight Sun คือของใครอ่ะของ
ก็เป็น ของเต้
ของเต้
อ่า
ใช่ก็มีหลายอย่างครับมีกางเกง
มันถ่ายภาพไม่ใช่เหรอ
เต้จะควบรวมสองกระทรวงในในวันนี้นะครับ
ใช่เอาจริงๆก็คือควบ
ผมจะมีความควบรวมสองกระทรวงเข้าด้วยกันเพื่อให้ประชาชนได้ได้มีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอย
เออเออ เออ
ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้น
พูดลิ้นให้มันดีๆหน่อย
อ้าวก็เป็นเด็กนอกโอ๊ยขอโทษโอเคเรามาดู
อ่ะโอเค
แล้วอันนี้ X กันบ้างครับ
อะไรนะครับเลย
อันนี้ก็ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างเลยคือ X กันหมด
ใช
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆโอเค
่ อันนี้คือกางเกงขาสั้น นะครับที่เปิด pre-order นะครับผม
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวสบายจนเกินไป
อันนี้เป็นสบายแต่ว่าเพิ่มกิมมิค
สามารถ อ่าสามารถเพิ่มความดอกให้ตัวเองได้โดย
อ่า
เพิ่มความดอกเดี๋ยวคนเขาก็ไม่มาซื้อหรอกอ่านี่
กางเกงลายดอก เพิ่มความทำไมอะมันดีจะตาย
ความน่ารักเพิ่มความสดอ่า
ความน่ารักให้ตัวเองได้อ่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เราก็ขายเหมือนกันนะครับคือ
ชอบไหน
เออ
นี่คือสติ๊กเกอร์เหรอเพื่อน
ขายทุกอย่างแหละไม่ใช่ไหม อันนี้สติกเกอร์
เอาไว้แปะเป็นชิ้นๆ
ใช่ครับแล้วก็
เออ
นี่
มีแก้วนะครับแก้วตรงนี้
นี่ไม่ดู
แก้วมีแมส
มีแมส
แกมีแก้วด้วยเหรอ
ถุงเทา
ใช่มีถุง้เท้า
อ่ะกล้องมีสามเลนก็แบ่งๆกันมาถ่ายตรงนี้ด้วย
เมื่อกี้กูโชว์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาโชว์แล้วเหรอ
อ่ะโอเคแล้วก็มีเสื้อยืดด้วยเสื้อยืดก็จะมีสี่สีนะครับ
กล้อง
ครับ
อันนี้สองสีก็เป็นขาวกับชมพูนะครับแล้วก็มีดำเขียวด้วยมีสี่สีด้วยกันจะเป็น free size ทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ก็มาเจอกันได้ที่ Royal Paragon Hall
อ่
ใช่แล้วก็
ที่บูธ
า
แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คคืออ่า
นี้ เป็นเป็นป้ายที่หมุนลงนะครับเป็นป้ายที่หมุนลงหมุนลงหมุนลง
เป็นป้ายที่หมุนได้ นะครับผมโอเค
อ่า
โอเค
ต่อไปมา
ไปที่บูธตรงนู้น
อันนี้เป็นแบบ
เอานี้เป็นอะไรถ่ายสติ๊กเกอร์
merchandise ต่างๆตู้ถ่ายสติกเกอร์นะครับ
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักของใครอ่ะ
ไหนไหน
อันนี้เป็นแบบว่าของแบบ official ของที่นี่นะครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์สินค้า Official ของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วีนะครับผม
ใช่ก็จะมีตุ๊กตา
จะเป็นตุ๊กตาคอนเซปต์ของของคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับเป็นพวกเราสี่คน
คือ ของงานใช่คือเป็นแบบ limited edition ไหม
โอ้พูดเร็วจนแย่งพูดไม่ทันเลย
Limited อ่าโอเคอ่ะยังไงให้ให้คุณนิวเขาขายของหน่อยว่าสินค้าเหล่านี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณนิ
เป็น limited อ่ะคุณนิวเป็น limited
มีแฟ้มเออไม่ใช่แฟ้มสติ๊กเกอร์นี้น่ารักมากไว้แบบ
ว
อันนี้น่ารักจริง
ตกแต่งว่าแบบใครอยากจะแบบแต่งตัวเป็นยังไงนี่น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ๆผมอยากได้เข็มกลัดที่สุดเลยเอาจริงๆ
มาก สติ๊กเกอร์อุ้ยเข็มกัดก็น่ารัก
อ่า สติกเกอร์เขามีสองแบบนะ
อุ๊ย
โคตรน่ารักทุกคน
จะหมดไหมนะ
เข็มกัดก็มีสองแบบใช่
อันนี้แฟมแฟม
เฮ้ยฉัน
ไหมเพื่อน
ใช่
อยากได้เอาเอาจากเซติเกอร์อันเนี้ยอุ้ยอยากได้อันเนี้ยเอาไปติดมือถืออะ
พี่ถาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ทุกคนคนละหนึ่ง
ให้ทุกคนให้คนละหนึ่งเองเหรอ
ใช่คนละหนึ่งอยากได้สองก็ไปบอกเขาอีกทีหนึ่ง
เราจะแบ่งแม่บ้างก็ไม่ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อพวงกุญแจนะครับใครที่เอ่อกุญแจบ้านยังไม่มีพวงกุญแจใส่เรา
ซื้อเอาไปซื้อเอา
อุ้ย
สามารถนี้ก็อันนี้สามารถ
อุ้ยนี่น่ารักมาก
อันนี้น่ารักจริงๆอ่ะข้างหลังก็จะเป็นรูปพวกเรานะครับอย่างเต้สีเขียวเงี้ยก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปเต้
อ่
อุ้ยอันนี้เป็น
นะครับ
า
นี้เหรอเป็นไอ้การ์ดตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บเปลี่ยนเป็นออฟกับเปลี่ยนเป็นการ์ตูน
แล้วก็นี่เป็นแบบว่า photobook แบบว่าภาพแบบที่เราถ่าย
อุ้ย
อ๋อแต่มีทุกคนอยู่ในนี้แน่
กัน
เป็นไงบ้างครับ
เลยอ่ะ อยากหลีกฉุกดูได้ไหม
เอาสัมภาษณ์คนตรงนี้เถอะอืม
นี่
หลีกหลีกฉุกดูได้ไหม
อะไรนะ เออก็ลองดูครับลองดูน่าจะได้ครับนิว
ไม่ทันละ
อุ้ยแล้วแล้วคือ
ก็ก็ว่าถามอะไรก็แกะไป
นี่ดูดูดูเห็นป่ะมันมีความมันมันเออดูนูเออ
เป็นนูน
เฮ้ยนี่เป็นสมุดสมุดธรรมดาหรือว่า
สนุดสนุดสนุด
เป็น photobook
นี่ไง
ก็ต้องรีบพูดไงไม่งั้นแย่งเพื่อนไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวพูดไม่ทันโอเคโอเค
พูดก็ไม่ทันก็เลยต้องไปสนุกไปเลย
สมุด
อายังมีตู้สติ๊กเกอร์อีก
เฮ้ยเพื่อนดูโอ้โหนี่สวยเลยอันนี้เท่ว่ะอันนี้
ไหนครับ
อุ้ยดีอันนี้ชอบแบบนี้
เท่ว่ะ อันนี้เท่ว่ะ
นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมความสลับ
เนาะ
อุ้ย
นี่น่ารักมาก
อุ้ยอันนี้อันนี้อ๋อ
ตัวจริงกับตัวปลอมตัวจริงกับตัวปลอม
ไม่ใช่ตัวปลอมเป็นอีกโลกหนึ่งของเรา
character ของเรา character นะครับ
เออเป็น multiverse อีก multiverse หนึ่งของเรา
จะเป็นอีกหนึ่ง character
อันนี้เป็นอะไร ทรีดี
ปุ๊บ
น่ารัก
อ่า
อุ้ยฉันเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้มากซื้อสิ่งเนี้ยสะสมที่เป็นของอย่างอื่นเยอะมากจนมามีวันหนึ่งที่เป็นของตัวเองเคยเคยเห็นใช่ไหมที่เขาขายกันตามงานที่เป็นพวกแบบลาย
ก็มีอันนี้ด้วย ใช่
ดิจิมอนไง
กล้องลายดิอะไรอย่างเงี้ย
ดิจิมอนไง
เอาไว้ติดสูตรอะไรอย่างเงี้ยเออได้น่ารักดีครับ
เออเออเออ น่ารักมาก
แบลบึกมาก
แมวบื้อเหรอ
เบลบือ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรวงของเราที่ถือกันอยู่นั่นเองนะ
อ่า
เฮ้ย
ครับ
บอกเลยว่า
ไม่มีถ่านแล้วอ่ะ
ไม่มันขึ้นมาเอง
ไม่จริง
ใช่ อันนี้ไฟเราเราเสกมา
แม่นี้ไม่มีไฟอ่ะ ไม่ได้ใส่ถ่านนะ
ไม่เป็นไรไฟไม่มีไฟไม่เป็นไร แต่ว่าทุกคนที่ซื้อไปต้องมีไฟหมดนะครับใครที่
มีไฟแน่นอนเพราะพวกเราก็มีไฟเหมือนกันพวกที่จะมาโชว์พรุ่งนี้
ใช่ ถูกต้องนะ
หลานถึกก็อยู่แต่ว่าทำไม
ได้ไหม
อ่ะไป
อ่ะไปที่บูธ
อ๋อใส่ผิดทางใครใส่อ่ะแล้วก็
ขายสติ๊กเกอร์กันดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นตู้สติกเกอร์นะครับ
ก็อันนี้เป็นห้องโรงแรมที่อาจจะมาพักตอนกลางคืนนึกออกไหมเป็นโรงแรม hotel
นี่ไงติดแล้ว
ถ่ายไหมล่ะ ลองถ่ายไหมล่ะ
ไม่นี่ไงเนี่ยถ่ายออกมาแล้วเป็นแบบนี้ดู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 
ถ่ายตู้นู้นค่ะถ่ายตู้นู้นเอ้ยอันนี้เมื่อกี้มี
ไอ้ตัวโน้นตัวโน้น
ตู้นี้น่ารักอ่ะ
อ่าอ่า
อันนี้มันน้องๆเรานี่
น้องๆเรา
ใช่
ตรงนี้จะเป็นของน้องเลิฟ
อันนี้ของเลิฟ อ่า ของเลิฟ
บอกว่าแล้วว่าแล้วมันตู้นี้มันถึงน่ารักที่ถามอ่ะทำไมตู้นี้น่ารัก
อ่ะแล้ว แล้วของเราถ่ายออกมาแล้วเป็นไงอ่ะ
เหมือนกันครับ
ของของเรา
ของเราก็น่ารักเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
อ๋อ
ถ่ายได้สองตู้
โอเค ใช่ ใครที่มาก็มาอุดหนุนน้องเลิฟได้นะครับก็เป็นแบบรูปสติ๊กเกอร์น่ารักน่า
ใช่
ถ่ายได้ไงอ่ะ
รักที่มากับเพื่อนก็เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งนะครับ
มันไม่มีความเท่อ่ะ
ที่เราจะ
สองร้อยนี่รีบหลาด
จะถ่ายไว้เนาะ
น่ารักนะ
มีใครฟังกูบ้างไหมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะโอเค
เขาเปลี่ยนกรอบด้วยเขาเปลี่ยนกรอบ
อ่าพูดมาฟังเออไม่เป็นไรละเดี๋ยวไปเขาก็จะไปถ่ายตรงนู้นกันอยู่
ฟังอยู่ ตู้แมวนี่น่ารักนะเพื่อนนะ
ได้ครับ
เอาหนึ่งนะครับเดี๋ยวพูดนะครับไปก่อนครับเดี๋ยว
ได้ไหมครับ
น้องเขาถอดเสื้อเหรอ
อ๋อเหรอ เปลี่ยนชุดอยู่
เนี่ย
มันมีหลายฟังก์ชัน
อ๋อแป๊บหนึ่งครับทุกคนก็ใครที่มาพรุ่งนี้นะครับ ก็เริ่มมาได้ตั้งแต่กี่โมงเลย ห้างเปิดแหละ สิบโมงห้างเปิดนะครับก็
สิบโมง สิบโมงมาออกันแล้วก็มาจับจองพื้นที่บริเวณลานนั่งรอกันได้
ใช่ครับ
เล่นเกมเล่นเกมอะไร หรือถ้าใครมาเร็วไปทำอะไร ไปยืมมือถือไปถ่ายพวกเราได้มีบูธ
อ่าฮะ
ซัมซุงอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่
อ่
ซัมซุง
า
าโอเคนะครับผมก็สิบโมงเราก็จะเริ่มขายมาเช่นนั้นต่างๆ แล้วบูธของพวกเราก็จะเปิดแล้วนะครับ ใครที่เออมาแล้วก็กลัวมาต่อแถวกลัวแบบมาช้าแล้วของจะหมดอะไรเงี้ย
ให้ตื่นตีห้าให้ตื่นตีห้าแล้วรีบมา
สิบโมง
มาเพื่อนๆมา
ไหนเพื่อนๆมาแล้ว
เออ
เรามาเลือกกรอบเราก็ใส่อันนี้เราเอาอีกไหมมันดูใหญ่
ครับ
อ่าฮะ
อ่ะทีเต็มละ
ไงหนึ่งอันไงหนึ่งอันทีนิ้วมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนด้วยเออเอามา
เล่นนะ
กลับมากลับมากลับมา
อ่าโอเคอุ๊ยมาร์ค
อ่าไหนลองกดซิ next ป่ะ
แล้วมันนั่ง
next
ทำไมเธอไม่อยากนั่งนี่หรอ
อ่ะเราเลือกกรอบทำไมไม่มีหน้าฉันเลยอ่ะ นี่โดนมือมือโดนอะไรอยู่
มันเขาให้ซ่อมปะ หรือว่า next เลย
ชุดเอฟเฟกต์
Shoot and effect
ไม่ไม่ต้องชุดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อันนี้อันนี้ดีนะขาวดำเหรอ
โอ้มีเอฟเฟกต์เยอะมากนะ
หรืออย่างนี้
ที่ตู้ของบริษัทเหรอ
อันนี้ก็น่าใส่ดีนะ
อ่าอันนี้ก็ดีอ่ะค่ะ
อ่า อ่าแล้วนะ
เอ่
อ่า
อ่า กูไม่ได้มองกล้องอยู่คนเดียวเลย
อ
เอ้า
อ้าว
ก็คือพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมเตรียมโค้ดไว้ดีๆเลย
กรอบเบอร์มือถือเพื่อสะสมคะแนนไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
ยกเลิก
ปีนี้
เอาเป็นภาพนิ่งเราก็สแกน
อันนี้เราสแกน
สแกนได้
แล้วรูปก็จะไปอยู่ในมือถือได้เลยครับ
สามารถเอาเป็นแบบเออเป็นไฟล์ได้เลย
ใช่
อ่าสมมติ
กดเลยกดเลย yes
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
อ่าไปดูภาพกัน
อ่ะมา
อ่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยใครก็ได้ช่วยหน่อย
ก็ได้ช่วยหน่อยอ่ารู้ค่อยๆรู้ระวังหัวระวังหัว
ขอบคุณมากเพื่อนเลย เอามันจะเด้งมานี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะออกปริ้นออกมาเป็นตรงนั้นนะครับ
คิวรับปริญญา
อ่า
เอา แย่งคนอื่นไปเลย
โอเค เต็มหน้า
อ่ะลองให้กล้องดูสิ
เซ็กสึโมเดรุ
อืมน่ารัก
เอ อ
เฮ้ยทำไม
อ่ะเดี๋ยวเราติดไว้ตรงนี้เลย
มัน
ใช่
ใช่เป็นภาพตัวอย่าง ที่ไม่ดีว่าถ้าสี่
yes sir
ว่าเราต้องรีบ
คนอ่ะ อย่าให้เพื่อนอย่าให้เพื่อนคนนี้ต้องตกขอบมาก
ใช่ อย่าให้เพื่อนตกขอบ
ใช่โอเคเพราะฉะนั้นคนนี้ควรมาอยู่ตรงประมาณนี้อ่าตรงหน้าอก
อ่าฮะซบที่อกฉัน
โอเค
อืม อ่ะโอเคอันนี้ก็ไว้นี่ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปปิดกันตรงนั้นดีกว่าทุกคนไป
ใช่ อ่าไปไป
จัดแจงหนึ่ง
เขาจัดแจงเขาก็ปวดฉี่
สี่จะตาย
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อัพพอยต์
อ่าใช่ใช่ไป
ไปเขาเริ่มปวดไม่ไหว
น้องเขาเริ่มแล้วทุกคน
โอเค
ไม่ทันอ่ะ พูดเร็วกันจัง
อ่ามามา
อ่าอ่า
หิวก็หายการพูดเหรอ
เอานี่มาว่าฉันมาว่าพวกเราอีกไอ้นิ้ว
แกแรงเกิน
ไม่ใช่ทำไมถึงแบบเหมือนไม่ได้คุยกับใครมานานแล้วก็แบบ
แกพูดแรงจริงว่ะ
โอ้โหอะไร
ก็บนเวทีแกพูดอย่างเดียวแกไม่ได้ฟังเลยไง
แบบ ฉันไม่ได้พูดกับใครเลยค่ะ
บนเวทีอ่ะ
ไม่ได้พูดกับใครเลย
โอ้โหอะไร
แรงจัง
ไม่ใช่โอ้โหอะไรใหม่ครับ
โอ้โหเธอ
โอ้โหเธอ
อะไร
หวานเจี๊ยบ
ก็มันแปลว่าอะไรทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยได้ไหม
ทุกคนหยุดพูดให้พี่นิวพูดก่อน
อืม
อ่านี่ก็คือ
และนี่ก็คือ
ด้านหน้าของเรา
อ่ะให้พี่นิวอธิบายหน่อยอ่ะ
และอันนี้ก็คือ backdrop ของเรานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือสัญจรผ่านไปมานะครับก็สามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีไฟแต่ว่าเราควรจะยืนกันตรงไหนสมมติเรามากันสี่คน
อ่ะพี่นิวจะยืนตรงไหน
นี่เราเราเราจะอยู่ตรงนี้
ไหนที่พี่นิวอยู่ตรงไหนไหนยืนให้ดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
อันนั้นที่อ๋อยังไงนะอันไหนโพสไหนอ่ะเดี๋ยวกล้องจับพี่นิวหน่อยเร็ว
นั่นไงที่การอยู่นู่น
ไหนไหนกล้องจับพี่นิวหน่อยเออ
เออ
ยังไงโพสยังไง
อันนี้ก็คือ backdrop นะครับก็ถ่ายได้ตามใจว่ามันก็มีมุมได้หลายถ่าย
อ่า
อ่าหรือว่ากลัวไม่เห็นพวกเราอ่ะนั่งสี่คนก็ได้อ่ะ
ทำยังไงเออเอออ่า
อ่า
อ่ะลองนั่ง
นั่ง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 
อ่ะพอนั่งอย่างนี้เราก็จะเห็นด้านหลังเป็นพวกเราทั้งสี่คน
ใช
ใช่ซึ่ง่สี่คนสี่สีเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของแต่ละคนว่าหน้าเขียวนี่คือเป็นไงครับ
หน้าเขียวนี่รู้สึกว่าเหมือนแบบเอ๊ะหลอนๆนิดนึง
ไม่เอา อ่า
หลอนๆนิดนึงอ่ะผมผมหน้าอมชมพู
จะแดงเออจะจะเขินเขิน
อมชมพูหน้าอมชมพูส่วนกัน
กันหน้าเหลืองไม่เป็นปวดฉี่มาก
ตอนนี้ แล้วหน้าน้ำเงินอ่ะ น้ำเงินไปโดนอะไรมาเพื่อน
เออหน้าช้ำ
หน้าช้ำอ่ะแบบถ่าย feel แบบใต้ทะเลไปถ่ายถ่าย
เขียว เขียวกูดูไม่มีชีวิตสุดเลย ดูลงน้ำนานเกิน
โอเคก็ฝากทุกคนนะครับทุกคนเลยว่าถ้าใครไม่สามารถมาดูได้ก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้นะครับแล้วก็ดูสดพร้อมกับพวกเราทุกคนคนที่อยู่ใน
ครับผม
hall หรือว่าดูทางบ้านก็จะได้ดูพร้อมกันเลย
ใช่ซึ่งความพิเศษของการซื้อแบบ live streaming นะครับคือทุกคนจะได้สิทธิในการสุ่ม
อือฮึ
สุ่มผู้โชคดีมาทั้งหมดสามสิบคนนะครับมาวิดีโอคอลกับพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับอ่ายังไงพี่นิว
อ่ายังไง
ก็ live streaming ก็ยังหาซื้อได้อยู่ ตอนนี้ยังซื้อกันได้อยู่บอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ เวลาสี่โมงก็
อืม
ใครเนี่ยที่ซื้อก็อย่างที่เตบอกไปเลยมันจะแถม
แถมอะไร
ไม่ใช่แถมไม่ใช่แถม
มันจะทำอะไรหนู
สุ่ม benefit มา
อ่า
มาไลฟ์มาไลฟ์กับพวกเราทั้งสี่คน
ใช่แล้วครับ
คนสามสิบคนครับ
โอเคก็ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนเดินทางปลอดภัยมาดูพวกเรานะครับ
ใช่ ขอให้ทุกคนนะครับทิ้งเรื่องเครียดทั้งหมดที่เราเจอมา แล้วมาสนุกไปกับพวกเรานะครับ
ปล่อยให้พวกเราเครียดเองครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่เครียดพวกเราไม่เครียด
ใช่ รับรองว่าถ้ามาแล้วก็คือจะแบบได้ความม่วนความ joy ความสนุกกลับไปแน่นอนครับ
ใช่ครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
โอเคไหวอยู่ไหม
ก่อนจากกันไป เมื่อกี้แท่งไฟเพราะเขา test ระบบในห้องมันก็เลยไม่ติดแต่จริงๆมันใช้งานได้ปกตินะคะ
อ๋อ
อ่าโอเค ก็แท่งไฟใครที่ซื้อไว้แล้วเออเป็นเจ้าของแล้วพรุ่งนี้นะครับ ขอให้นำมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องพึ่งพาคุณด้วยครับ
ใช่
พรุ่งนี้ก่อนจากไปขอคนละหนึ่งคำให้กับงานพรุ่งนี้
ม่วน
เยี่ยว
โอ้ยว่าตอนไม่ถึงว่าตอนนี้
ไม่ถึงไม่พรุ่งนี้ด้วยมันเยี่ยวด้วยตอนนี้จะเยี่ยวด้วย
มันแบบม่วนเยี่ยว
เออ
ม่วนเยี่ยว
ป่วนครับ
เออเออใช่
ป่วน
อืมป่วน
อ่าปวนอ่าแล้วปิดท้ายด้วยคำของเตครับ
จอยจอย
โอเคครับผม see you tomorrow ครับทุกคน
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
กูขอไปอันนี้ก่อนนะ
ไปคำคำ
บอกเลยว่าเยี่ยว
เออได้ค่ะ ขอถ่ายรูปด้านหน้าตรงนี้นิดนึงครับรวมหนึ่งหนึ่งแมทอย่าเพิ่งครับโอเค